พร้อม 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 ไม่พร้อม เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ที่ดินสวยๆแบบนี้ที่นี่คือโครงการโคกหนองนาปากพีมีเพียงเก้าแปลงเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะโอจะพาทุกคนนั้นมาตรวจงานมาอัปเดตงานนะคะที่นี่คือโครงการโคกหนองนาปากพีนะคะซึ่งตรงนี้เป็นที่ดินที่เราแบ่งขายอยู่มีเพียงเก้าแปลงเท่านั้นเองนะคะหมดแล้วหมดเลยนะทุกคนมีเพียงเก้าแปลงราคาเริ่มต้นนะคะตารางวาละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะหรือว่าไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่น บาทถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทวันนี้โอจะพาทุกคนมาอัปเดตชมนะคะแปลงตัวอย่างที่โอกำลังขุดอยู่ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ในตำแหน่งแปลงที่หกเนื้อที่สองไร่ราคาไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาททุกคนรีบมาดูเลยเราจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ที่ดินสวยๆแบบนี้ทุกแปลงนะ จะจองแปลงไหนก็ได้แต่แปลงที่สวยที่สุดคือแปลงที่อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านท้ายสุดเพราะว่าท้ายสุดจะมีบ่อน้ำสาธารณประโยชน์ที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราได้เห็นวิวถ้าเราจะเทียบกับในเมืองก็คือเราได้เห็นทะเลสาบอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ ตอนที่ผมมายืนอยู่ในตำแหน่งแปลงที่หกนะคะที่ดินตรงนี้ติดถนนสาธารณะมีความยาวเลยนะสวยมากๆรูปแปลงแปลงนี้ติดถนนถึงสองด้านด้านหน้าถนนสาธารณะจะกว้างหกเมตรนะคะเสาเขตหลักเขตตอนนี้นะคะเราปักไว้ให้ชัดเจนหมดแล้วนี่รถกำลังทำงานอยู่เห็นไหม วันนี้โอตั้งใจนะคะพามาอัปเดตในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อเองที่กำลังคอยดินหรือว่ารถแมคโครเองกำลังขุดดินอยู่นะคะดินที่นี่ดีมากๆเลยทุกคนสังเกตนะนี่ ดูด้านหลังรถอะดินดำมากๆไม่พอมาดูนี่ นี่เลยเห็นไหม ดินดำมากๆนะคะตอนนี้โอกำลังนะคะวางแผนวางผังให้รถแมคโครเนี่ยขุดบ่อถมดินให้พอต่อความต้องการในพื้นที่ตรงนี้นะคะเราพยายามจัดสรรให้ทุกอย่างลงตัวในพื้นที่ทุกคนจะได้อยู่อย่างมีความสุขและที่สำคัญคือเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องจ่ายเงินที่เยอะไม่ต้องจ่ายเงินมากๆแล้วได้ที่ดินสักหนึ่งไร่สองไร่เนาะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้มีอยู่เก้าแปลงเนื้อที่เริ่มต้นนะคะหนึ่งไร่ถึงสองไร่ไม่เกินสองไร่นะคะราคาเริ่มต้นก็ สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อหนึ่งไร่รวมค่าโอนให้รวมภาษีให้รวมทุกอย่างให้ทุกค่าให้เลยไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วจ่ายเพียงราคาเดียวจบจบกันไปเลยที่นี่คือโฉนดครุฑแดงนะคะ แดงจริงๆนะทุกคนไม่ได้โกหกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากถนนสุวรรณสอนเพียงแค่ สี่จุดหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะที่ดินราคาถูกๆแบบนี้เพียบพร้อมเราสร้างให้ทุกอย่างพร้อมอยู่ได้เลยหาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่พบที่เจอที่เห็นแล้วรีบมาจับรีบมาจองรีบมาเป็นเจ้าของที่ดินกันนะคะนี่ค่ะทุกคน นี่คือแปลงที่หกนะคะที่โอกำลังจะพาทุกคนมาชมนะคะนี่คือบ่อน้ำนะคะที่โอกำลังจะพาทุกคนมาชมนะคะโอพยายามทำให้ลูกค้าโอเนี่ยได้ที่ดินที่ราคาถูกๆแล้วก็เหมาะสมกับการใช้ชีวิตตรงนี้ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวนะคะใกล้กับชุมชนห่างกับถนนลาดยางเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะกำลังขุดบ่ออยู่เลยทุกคน เห็นไหม บ่อนี้นะคะจะมีความกว้างประมาณยี่สิบเมตรคูณสามสิบเมตรส่วนความลึกก็อยู่ประมาณ สามเมตรได้โดยประมาณนะคะเพื่อเราจะได้เอาดินตรงนี้มาโปะมาปะมาแปะนะคะให้ พื้นที่ของเราน่าอยู่แล้วก็เหมาะกับการทำสวนเกษตรมากๆเลยแต่ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเราจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็ได้หรือซื้อไว้เพื่อทำกำไรนะคะเก็งกำไรตรงนี้เหมาะมากๆเลยเพราะว่าราคาณตอนนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะที่เป็นแปลงนี้ที่โอพามาอัปเดตคือเนื้อที่สองไร่เต็มราคาไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทรวมเป็นเงินก็จะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเรารวมทุกอย่างให้แล้วนะคะทุกคนจะได้ในสภาพที่พร้อมสร้างบ้านแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนชมลักษณะหน้างานตอนนี้ที่อัปเดตรถแมคโครก็กำลังวุ่นวายรถสิบล้อก็กำลังว้าวุ่นอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ไปค่ะทุกคนพาอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยคือถนนสาธารณะเนาะส่วนแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ลักษณะรูปแปลงคือเกือบๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะทุกคน แปลงนี้นะคะลักษณะคือเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะน่าจะกว้างติดถนนตรงนี้หกสิบเมตร ส่วนความลึกจากด้านหน้ามาถึงท้ายที่ประมาณห้าสิบสามเมตรนะคะ รูปแปลงสวยมาก แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดินสวยมากเลยนะ ดินที่ขุดได้มา เราจะขุดบ่อให้นะคะ เพื่อให้มีน้ำใช้นะคะ พอต่อความต้องการภายในพื้นที่บริเวณนะคะ แน่นอนล่ะค่ะ ทุกคนที่ซื้อที่ดินนะคะ จะอยู่อาศัยเองเป็นบ้านๆแบบนี้นะคะ สวยมากเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวปรับแสงลงนะ ว้าย สวยมาก นี่ ทุกคนที่มาอยู่อาศัยนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นบ้านนอก เป็นบ้านสวน อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็ต้องปลูกต้นไม้นะคะ ดังนั้นน้ำมีความจำเป็นต่อเรามากๆ ถ้าโอขุดบ่อน้ำไว้ให้พอเนี่ย ทั้งหมดทุกคนใช้ได้ทั้งปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลยนี่ค่ะ วันนี้โอก็พาทุกคนนะคะ เข้ามาอัปเดตดูชมอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ให้ชมประมาณนี้ก่อนเนาะ บ่อน้ำน้ำยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเข้ามาตามมา ความลึกก็อยู่ประมาณสามเมตร สามเมตร สี่เมตรอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นดินที่เราขุดจากบ่อนะคะ เราไม่ได้ซื้อดินจากข้างนอกมาใส่ และเราไม่ได้เอาดินจากตรงนี้ออกไป เราจัดสรรทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ให้เหมาะให้มีความ อ่า พอดีอยู่ในพื้นที่นะคะ โดยที่ไม่เดือดร้อน กับที่ไหนเลยนะคะนี่ อ่า สิ่งสำคัญคือที่ดินที่เราขายนะทุกคนในราคาแค่ไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่น บาท แล้วทุกคนได้ขนาดนี้มันสุดยอดมากๆแล้วนะคะ นี่คือรถสิบล้อที่เราใช้ทอยดินนะคะ รถแมคโครของเรานะคะ ซึ่งเป็นรถแมคโครที่ถูกใจแล้วก็ทำงานเนียบทำงานดี เราไม่ต้องคุมงานเลย วันนี้โอพาทุกคนเข้ามาอัปเดตอีกรอบนึงก็คือในเรื่องของการทำงานของโอเนาะทุกคนจะได้เห็นนะคะ แต่ว่าวันนี้โอไม่พาทุกคนนะคะ ชมจากภาพมุมสูง เนื่องจากว่างานยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจ แล้วก็มีคำถามกันเยอะว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเป็นยังไงนะคะ ทุกคนดูสีดินดำมากๆเลย ดำดำแบบว่า คือแบบมันดำจริงๆเลยอะเห็นไหม เนี่ยปลูกพืชผักงามมากๆเลยอะ ไหนๆโอมาตรงนี้แล้วนะ ทุกคนโอให้ดูเรื่องของถนนก่อนเนาะเผื่อหลายคนนะคะ ไม่เคยเข้ามาเห็นก็จะได้รู้นะคะ จะมีถนนสาธารณะตรงกลางหกเมตรนะคะ หกเมตรขับรถสวนกันได้แบบสบายๆเลย ส่วนที่ดินแปลงนี้แปลงที่หกโอกำลังทำตัวอย่างอยู่นะคะ แปลงนี้รูปแปลงเกือบๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยมากเนี่ยถมดินให้เสมอกับถนนสาธารณะเลย นี่เลยค่ะ ราคาแปลงนี้ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท แต่จริงๆแล้วที่นี่เราจะมีทั้งหมด เก้า แปลงนะคะ เนื้อที่เริ่มต้น หนึ่ง ไร่ถึง สอง ไร่นะคะนี่ ถนนยาวไปถึงนู่นด้านท้ายท้ายสุดเลย ด้านท้ายนู่นจะมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป็นบ่อน้ำสาธารณะบ่อใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ถ้าไปดูไปเดินไปถึงข้างข้างหลังตรงนู้น เราจะเห็นนกกำลังบินอยู่บนผิวน้ำนะคะ นี่เลย นี่คืออยู่ในตำแหน่งแปลงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ก็จะยาวไปเลย เนื้อที่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน หนึ่งไร่ สองงาน ราคาเริ่มต้นไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะนี่ โอเคทุกคน ถ้าใดสนใจรีบมาดูมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลย วันนี้โอก็พาอัปเดตประมาณนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ ลาไปก่อนค่ะ บรรยากาศดีๆสวยๆ ใครอยากอยู่ธรรมชาติรีบมานะเออ
ด้วยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ที่พามาอัปเดตในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็รีบๆมาเลยนะคะ รีบๆมาเลยนะคะ สนใจรีบๆติดต่อหรือว่ารีบๆเข้ามาชมแปลงได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์นี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ